เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Peroxide เรียกได้ว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย โอ้โห ขึ้นไลฟ์มาประมาณ 2 วันแล้ว คนดูเป็นพัน คนดูพร้อมกันสูงสุดเป็นร้อย ยอดวิวขึ้นโอ้โหยอด sub ขึ้น จะโอ้โหอืออะไรทั้งไหนนะ <laughs> โทษทีโทษที คืออย่างนี้ผมคนมันดีใจอะเนาะก็คือไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนี่ครั้งแรกนะครับ ที่มีคนเข้ามาคุยเข้ามาดูไลฟ์ผมเยอะขนาดนี้แล้วก็ ภายในไม่กี่วันยอด sub ผมเพิ่มเป็นร้อยเลยจากปกติเนี่ย วันหนึ่งเต็มที่ก็เพิ่มประมาณหลัก 5 คน 10 คน 20 คนเนี่ยเยอะมากๆ แต่นี่คือวันเดียวขึ้นเป็นร้อยคนโอ้โหอย่างแรกเลยขออนุญาตกราบขอบพระคุณคนที่เข้ามา sub กันด้วยนะครับ ดีใจมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมโอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับคนดังประจำดิสครับผมน้องปุนปุ่นปูนครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำเสียงหล่อไอ้สัส
อู้
ทำเสียงหล่อแหมเดี๋ยวนี้เราดังนะนี่เราไปเลื้อนไหลคนในดิสนี่เราอะ
อะไรครับเออเออครับผมขอโทษครับพี่
<laughs> อันนี้เป็นน้องปุนนะตัวป่วนประจำดิสผมก็คือน้องอาจจะเลื้อนไปหน่อย
โอเค
แล้วก็นิสัยดูเหมือนไม่ค่อยดีแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องเขาแค่ปากหมาเฉยๆนะน้องเขา friendly มากเลย จริงๆอยากให้เข้ามาคุยเข้ามาเปิดใจลองคุยกับมันดูแต่อย่าไปคุยกับมันเยอะนะครับมันปากหมาโอเคไหมอ่ะวันนี้ปุนเราจะมาทำอะไรกันครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะพี่ไม่บอกผมเออ
โหเดี๋ยวกูก็จิ้มเลยคุยกันก่อนแล้วเราจะมาทำวัสโซคาไงไม่ใช่เราจะมาทำควินซี่คา
<laughs> คุณพี่คาครับ
นะโอ้โหเรียกได้ว่า จะพูดไงดีล่ะผมโดนทวง quincycar จากไลฟ์ทุกไลฟ์เลยแล้วก็โดนทวงมาหลายวันแล้วประมาณ 3-4 วันได้ละอ่ะวันนี้ผมว่างจริงๆแล้วจะมาทำให้นะครับจริงๆแล้ว quincycar เอาตามหลักความจริงมันไม่ได้ยาก มันทำง่ายมากๆเลยก็คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องมีคือเลเวล100นะครับเลเวล100ซึ่งตอนนี้ผม109แล้วเงื่อนไขแรกผมผ่านแล้ว อย่างที่2ครับคุณจะต้องเป็นในส่วนของตัว เผ่านี้เท่านั้นเลยนะเผ่า arrancar เท่านั้นเลย คุณจะต้องเป็นเผ่า arrancar เท่านั้นนะผมบอกก่อนบางคนคิดว่าพี่ผมอยากเป็น quincycar เนี่ยผมต้องไปเล่น quincy ใช่ไหมไม่ใช่นะ คุณจะต้องไปเริ่มจาก Hollow และให้กลายมาเป็นร่างคนแบบนี้ให้ได้ก่อนที่เขาเรียกว่า vastocar หรือว่าบางคนเนี่ยอันนี้ผมได้ยินมานะเขาบอกว่าเขาไปดูคลิปฝรั่งแล้วเขาบอกว่า พี่รู้ไหมว่าร่างอาจูคาเนี่ยมันสามารถถอดหน้ากากได้เลยแล้วมันจะกลายเป็น arrancar ปกติ แล้วก็ไปเวลให้เป็นเวล100แล้วก็ไปคุยกับจูฮาบัตมันก็สามารถทำ quincycar ได้เหมือนกัน โอ้โหเรียกได้ว่า บางคนก็เป็นไอ้นี่อะไรอะเมนอสคาแล้วก็กลายมาเป็น quincycar ได้อีก ไม่เชื่อถามน้องปุณวันนี้น้องปุณเจอใช่ปะ
จมูกยาวๆเลยครับพี่น้อง
โอ้โหมันเรียกได้ว่ามันเป็นได้ทั้งเมนอสคา arrancar แล้วก็ vastolcar สามประเภทนี้สามารถทำในสองตัว quincycar ได้แทบจะทั้งหมดเลย โอเคไหมแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าอยากจะไปสุดจริงๆผมเลยเลือกให้เป็น vastolcar ก็แล้วกันผมไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ย status จะเท่ากันไหม max level จะเท่ากันไหมหรือว่า อะไรหลายๆอย่างจะเท่ากันไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอาชัวร์เอาแน่เอาโหดแบบสุดๆยังไงคุณก็ต้องเป็น vastolcar เพื่อมาเป็น quincycar โอเคปะตามนี้นะ อ่ะ ผมผ่านในส่วนเงื่อนไขแรกคือเวล100เรียบร้อยแล้วเงื่อนไขที่2ครับคุณจะต้องมีค่าชื่อเสียงตรงนี้ครับผม ดูดีๆนะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ สัญลักษณ์นี่เลย อันนี้จะเป็นของยมทูต อันนี้จะเป็นของฮอลโลและอันนี้ก็จะเป็นของ quincy สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้คือคุณจะต้องมีค่าชื่อเสียง quincy เท่าไหร่วะปุณอันนี้ปุณรู้ป่ะ
น่าจะ200ครับ
น่าจะ200อันนี้ศึกษาแบบผ่านๆมาถูกป่ะ
ไม่ชัวร์ ใช่ใช่ใช่
อ่ะน้องปุณแจ้งพี่ว่า200แต่ว่าเมื่อเช้ามีน้องในไลฟ์บอกว่า ไอตัว quincy เนี่ยไอตัว quincycar เนี่ย แค่ค่าชื่อเสียงเราไม่ลบแล้วก็ไปอะไรเขาเรียกว่าอะไรไปคุยกับจัวบัสก็เป็นได้แล้วอ่ะ ตอนนี้ผมไม่ลบแล้วผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาทำคลิปนี้นานมากเพราะว่าตอนแรกค่านี้มันลบไป350ซึ่งตอนนี้ก็คือบ่าย 2:30 ผมลงไลฟ์ประมาณ 10 โมงหลังจากนั้นผมนั่งทำคลิปเนี้ยตั้งแต่ 10 โมง คิดดูนะว่ากี่ชั่วโมงแล้วเพิ่งจะได้ถ่าย เพราะว่ามานั่งทำค่าตรงเนี้ย ให้มันไม่ติดลบตอนแรกมันติดลบแค่350แล้วลองคิดดูนะ350ผมใช้เวลาในการเคลียร์ค่าชื่อเสียงให้ไม่ให้ติดลบเนี่ย เกือบ4 ชั่วโมงอ่ะไอ้บ้านานมาก นะครับแล้วการเก็บค่าชื่อเสียงมันค่อนข้างยาก มันเก็บได้ด้วยกัน2วิธี2วิธีผมขออธิบายก่อนนะครับ วิธีที่1ครับ ก็คือให้คุณ มีเพื่อนที่เล่นเผ่า quincy อันนี้วิธีนี้จะง่ายสุดให้คุณมีเพื่อนที่เล่นเผ่า quincy ให้เขา พามาโลกเนี้ย เขาพามาไม่ได้หรอกคุณจะต้องไปหา raid ที่มันจะเป็น quincy ยืนล้อมวงชุมนุม ใช่ไหมพอฆ่าหมดแล้วประตู quincy จะเกิดแล้วคุณถึงจะมาโลกนี้ได้ นะครับแล้วพอมาปุ๊บก็ไปนัดเจอกับเพื่อนเซิร์ฟไหนก็ได้แล้วแต่เลยแล้วก็ให้เพื่อนพาลง raid ของ quincy มันจะบวกค่าชื่อเสียงตาละ15หน่วย ตาละ15หน่วย350หน่วยก็โอ้โหลงไป 20-30 ตาก็จะอ้วกอยู่ นะครับ เหนื่อยอยู่นะ อันนี้คือวิธีแรกนะครับง่ายสุดวิธีที่2ครับสำหรับคนที่ตัวคนเดียวไม่มีเพื่อน คุณจะต้องไปซื้อไอ้ขวดที่มันตั้งอยู่ในร้านอุราฮาระคือ นึกภาพออกไหมร้านอุราฮาระนะ ร้านอุราฮาระตรงกลางเนี่ยมันจะมีขวดนอนอยู่ไม่ใช่ ให้ไปฝั่งขวาของห้องมันจะมีขวดตั้งตรงเลย ไอขวดนี้แหละมันจะตั้งอยู่ใช่เลยน้องชายพี่ thank you ที่เตรียมมานี่เลยขวดนี้นะแล้วคุณก็ข้าม พวก Hollow ไปเรื่อยๆจนหลอดสีแดงตรงนี้เต็มขวด แล้วให้คุณถือขวดขึ้นมา ตอนมันเต็มมันจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าขวดเต็มแล้ว หลังจากนั้นครับให้ทำการนำไปส่งที่NPC ให้นำไปส่งที่ NPC นะ NPC ที่ทำให้เรากลายเป็น quincy อ่ะ หลายๆคนน่าจะรู้จักโอเคไหม อ่ะและนี่คือวิธีปั๊มค่าชื่อเสียง นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองคุยกับจูฮาบัตดูว่า ค่าชื่อเสียงผมพอหรือยังป่ะ let's go เอาละให้มันจบที่รุ่นเรา จูบัตข้าพร้อมแล้วเอ้ยจริงด้วยแค่ไม่ติดลบเว้ยแค่ไม่ติดลบก็ได้แล้วจริง
เฮ้ยได้เลยเหรอ เฮ้ย
I know of your kind
คิดว่าต้อง ให้มันจูบปากก่อนถึงจะไอ้นี่ได้
care to แลกลิ้นเลยไหมแบบ
เออแรกนี้เลย
ก็เฮียและเกจัดอ่ะกดเย็ดไป
กินเมน กินเมนยูฮาบัตอ่ะ
เอาแล้วว่ะ นายแน่ใจนะว่านายต้องการแบบนี้ Do not you will lose all arrancar famous bonus and can skill ไปดิ เอาว่ะ เอาว่ะ
โอ้ย
กายร่างแล้วครับผม
เฮ้ยพี่นัทพี่มีดาบด้วยอะข้างหลังโคตรเท่
เย้
พี่กดอีดิพี่กดอีดิ
เย้แล้วได้พลังแล้วไง
พลังไงพลังไงไหนไหนไหน
เฮ้ย นี่คือเป็นเลยเหรอเนี่ย
โชว์ เฮ้ยพี่มีดาบเว้ยพี่ถือดาบเว้ย
เย้ลู เฮ้ย เอ้ยแล้วหน้ากากกูอะยังอยู่ป่ะอ๋อยังอยู่นี่หน้ากากยังติดอยู่ที่หน้านะหน้ากากติดอยู่นะ
พี่อย่างเท่
เย้ กลายเป็นไอ้หนุ่ม taste ดีไปแล้วท่านผู้ชมไหนดูดิมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง status อยู่เวลยังคงอยู่ rank ก็ยังอยู่ อะไรอยู่อีก อะไรอยู่อีก อ่ะผมจะลองอัพไอ้นี่มาเลยใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้คือเฟี้ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวว่าเอ้ยเดี๋ยวไอ้ปูนมีอะไรจะบอก มันลด skill ของ arrancar ทิ้งหมดเลยเฮีย
อ้าว อ้าว
เนี่ยไปทั้งแผงเลยเว้ย
จบละมันก็เป็นไอ้นี่ไง Become to Quincy Quincy K
<laughs> ถือดาบแต่กูยิงธนูเอาดิ ไอ้ไหนขอลองอัพดิเอาฮิวมาฮิวนี่จำเป็นนะฮิวนี่จำเป็น โอเคท่านผู้ชม มันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเอามายืนตรงนี้ก่อน มันต่างกับ quincy ยังไงวะ นี่มันเหมือนกับว่าเราเป็น quincy ไปเลยนะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ ท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าผมได้แต่ skill quincy ไม่เหลืออะไร มันไม่หลงเหลืออะไรที่แสดงถึงความเป็น arrancar ไปแล้วเว้ย แม้กระทั่งชุดเหลือแค่เต็มที่ก็คือหน้ากาก ไหนดูซิ
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ในส่วนของตัว พลัง quincy มาแล้ว แล้วผมก็ลองพยายามตีโวอยู่สักพัก แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ชนะสักทีนะเดี๋ยวผมมาปิดคลิปก่อนแล้วก็ ไปเล่น นอกรอบแล้วกันนะครับ สรุปแล้วเอาง่ายๆเลยนะ พูดกันแบบบ้านๆเลย มันก็คือจุดสูงสุดของ quincy ครับ มันไม่ใช่จุดสูงสุดของ vastolcar แต่มันคือจุดสูงสุดของ quincy ครับสำหรับคนที่จะเป็น quincy ถามว่าเพราะว่าอะไรใช่ไหม เพราะอย่างนี้ครับ หลังจากที่คุณกลายเป็น quincycar สิ่งที่คุณจะได้มาคือทั้งหมดของ quincy เลย คุณจะกลายเป็น quincy เต็มตัวครับ ทั้ง skill ทั้งพลัง ทั้ง shift ทั้ง World Standing เป็นของ quincy ทั้งหมดเลย ไม่มีความหลงเหลือเป็นในส่วนของตัว vastolcar เลย Red ก็เปิดไม่ได้ full form ก็ทำไม่ได้ มันคือ quincy ครับ มันไม่ใช่จุดสูงสุดของ vastolcar นะ มันคือจุดสูงสุดของ quincy เพราะว่าคุณจะเก่งกว่า quincy ทั่วไป เนื่องจากครับ คุณได้ในส่วนของตัว buff ของตัว vastolcar ติดมาด้วย buff ที่คุณจะได้ก็นี่เลย คูณ 1.1 stat นะครับ 1.15 stat multiplayer นะครับ 80 XP boost นะครับ 80 Max HP แล้วก็บวก 10 อะไรเนี่ย Max Level นะ ประมาณนั้นที่เขาเท่าที่เขาบอกตามนี้เลย คุณจะได้สิ่งเนี้ย ติดไปเป็นของเผ่า quincy ซึ่งปกติ quincy จะไม่มี buff ตัวนี้ get ไหมแล้วพอคุณมาเป็นในสองตัว quincycar คุณถึงจะได้ buff ตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม ใช่ครับ คุณคือ quincy ที่เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันไม่ใช่ vastolcar ที่เก่ง มันคือ quincy ที่เก่งขึ้นครับผม ประมาณนี้เลย พูดง่ายๆว่าคุณกลายเป็น quincy เต็มตัวที่มี buff ของ vastolcar หลงเหลือมาแค่นั้นเลยครับ คนที่ต้องการจะเล่น quincy end game ผมแนะนำให้มาเล่นเผ่านี้แล้วมาทำ quincycar คุณจะเก่งกว่า quincy ทั่วไปแบบ 100% โอเคไหมแต่ถ้าคุณต้องการจะเป็น Hollow เป็น vastolcar คุณไม่ต้องมาเป็นนี่เลย เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เป็นนี่ครับ quincy ทั้งตัวและหัวใจครับผม <laughs> มันคือ quincy นะ ผมสรุปให้เลยมันไม่ใช่ vastolcar มันคือ quincy นะครับ ใครที่อยากเป็น quincy ที่สุดกว่าเพื่อนก็ ต้องมาเริ่มจากการเป็น Hollow ครับ แล้วก็มาเป็น quincy แต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปรับยังไงนะ ข่าวที่ออกมาคือมันยังเขาบอกว่าเขายังทำไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วมันจะสุดกว่านี้หรือเปล่า ผมก็จะรอดูแล้วกัน ตอนนี้ผมรู้สึกเอาตามตรงเลยนะ ผมผิดหวังระดับหนึ่งเลยคือ คิดว่ามันจะเป็นแบบ quincy ที่ใช้พลังของ vastolcar แบบผสมกันนู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ยไอที่จินตนาการไว้ในหัวคือผมไม่ได้ดูคลิปของใครเลยเว้ย มาเป็นความคาดหวังล้วนๆที่แบบจินตนาการ แล้วพอมาเจอแบบนี้เอาพูดตรงๆผมก็แอบเสียดาย ปืนคู่ผม เลสผมอะไรผมเสียดายหมดเลยนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยลองให้แล้วนะน้องๆที่ขอมาใครที่อยากเป็น quincy เอาเชิญ ส่วนใครที่ยังอยากเป็น vastolcar อยู่อย่ามาเป็นเชียวนะ คุณจะได้บอกลาเลสต่อให้เลสกูเป็น legend <laughs> full เลสกูเป็น legend คุณมาเป็นนี่มันสุ่มอะไรใหม่ให้คุณหมดเลย จะยังเหลือในส่วนของนามสกุลหลุยเซนบานที่ผมยังเหลือไว้ นะครับ มันยังเป็นส่วนหนึ่งที่ยืนยันว่าผมยังคงเป็น quincycar อยู่ก็คือนามสกุลหลุยเซนบานแล้วก็หน้ากากที่ติดมาด้วยนะครับ แค่นั้นเลยแล้วก็ได้ buff ตรงนี้ นะ สรุปเลยมันไม่ใช่ vastolcar แต่มันคือ quincy จบนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ผมพูดเลยว่าผมขอ 60 Like เป็นค่าปลอบใจกันแล้วกัน ผมเสียใจมากจริงที่มันออกมาเป็นแบบนี้ ผมมีรหัส quincy เพิ่มมาอีกรหัสอะทั้งที่จะแบบเก็บไว้เล่นแบบแยกเผ่าไง แม่งเอ่ยอ่ะใครที่ขอเข้ามานะ ใครที่ขอเข้ามาในไลฟ์มาทวงกันในไลฟ์มาเม้นนะ มากด Like คลิปนี้ให้ผมด้วยไม่งั้นผมจะโกรธคุณมากๆเลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมกับน้องปุณขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย แล้วเย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับผม บ๊ายบาย โอ้ยไอเด็กเวร